ฝึกละ
โอ้ย
แม่ตัวไปใส่ อู้เนี่ยแม่บ่มา
ลูกชาย
มาแต่ลูก มายามลูกนี่ครับนี่
ตาม ตามหามานานแล้ว
เออตามหามาโดนแล้ว
โอ้ในที่สุดเขาก็เจอลูกชายของเขานะครับจ่ายุทธ
สุดยอด สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
น้องๆเอาตะกร้ามาขายนะครับ
เขาเขาเขาไม่ขายเขาขายไหม
เอาเงินให้มันดูดิ เอาเงิน
เอามา
หกหกดอน
เอามา
เอาเลย เอา ห่วย
ไปไป
เออให้เลยให้เลย
ไป
เอามาสองอันพี่
เอาไปเนี่ย
พอเอาสีชมพูมาเอาไปไปไป
เออ one thousand โอเค
ไป อันไหนสวย
อันไหนอุ้ยอันอันสีแดงอะสวย สีไหนเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ยำเออได้ที่พี่เบิร์ดเจ้า
มันมีอะไรข้างในนะเบิร์ด
นะนะมานะ
มีอะไรพี่ข้างในใส่ข้าวเลย
มา โอเค โอ้
ดันนะ
ดอนหนึ่งครับสามสิบกว่าบาทครับ
ไม่ใช่อะไร
ยุดเอาไก่ไหม
ไก่ตัวเท่าไหร่ How much?
ไฟ
ไป ไปแล้ว
โอ้ลดราคาแล้วนะครับ
เอาไหมเอาไก่ไหมเอาไก่ไหม
เมื่อกี้บอกหก จะขังไว้ยังไงอะ
อันนี้
<laughs>
เท่าไหร่นะพันหนึ่ง
พันหนึ่งพี่
พันหนึ่ง
เอามาใส่อะไร
ตอนแรกบอกห้าร้อยแหละ แต่ก็ให้ไปเถอะ
ห้าร้อยมันอันเล็กกว่านี้เหรอ
มาไหมเอาไหมมีป่ะมาพี่ยืมหน่อย ยืมพันหนึ่ง
ใส่
มานี่นี่
นี่นะครับ
อันไหนพี่
<laughs> บายบาย <laughs>
ไอ้น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวแลกยกเกิร์ต
ได้ตะกร้าไปอันหนึ่ง
ยกเกิร์ต
บายบาย ไปอุ้มลูกหน่อยดิโหไม่เจอลูกตั้งนาน ดูดิ
นี่ครับโอ้น่ารัก
อยู่ใกล้ๆหน่อยสิ มานั่งรอ นั่งรอพ่อนะครับ ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
วันนี้นะครับอยู่ไอเอโบโลเห็นปะ
หืม
มูนดี้
มุนดี
<laughs> อยู่มูนดี้ครับอยู่มูนดี้
เนี่ยครับ
บ้านเซบี้
บ้านเซบี้อยู่ตรงนี้ครับ แต่ว่า
พ่อพ่อเขาไปเข้าเวรอยู่ฐานนู้น
อ๋อพอพอเขาไปเข้าเวร
ใช่
ไอ้ตรงที่เขาเตะบอล
ใช่ใช่ตรงที่เขาเตะบอลครับตอนนี้เซบี้
ใช่ไหม แข่งกีฬา
ดังแล้วครับติดงานอีเวนต์เยอะตอนนี้
อืมแต่แต่ก็มีแต่น้องๆพวกนี้นะครับ
ก็เลยให้เพื่อนๆมาก่อน เพื่อนๆมา
อืม ถือมะละกอ
เมื่อก่อนมาแลก
มาแลกขนม
ขนมนะครับ
อืม
สุดยอดนิสัยดีครับเด็กๆบรรยากาศดีครับ
โอ้บรรยากาศดีนะ
ลมเย็น
ตอนนี้เราก็กำลังเตรียมจัดเตรียมที่นอนนะครับ
มาถึงแล้วครับ คืนนี้นอนนี่นะครับ
เอ้ยคนนี้หน้าตาคล้ายเซบี้ว่ะ
น้องเซบี้
สวัสดีไม่เอาบางปูนกรบกรบเคนีย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ สวัสดี
สับกอบ
สวัสดี
กอบ
Yes.
ไม่เอา บางปะโอน
กอบ
โอ้สวัสดีครับเป็นอย่างเดียวเลย ชาลี
ชาลี
เนี่ยชาลี โอ้ชื่อชาลีนะครับคนนี้
น้องชาลีเหรอ โอ้
Oh my god.
ปกละ
โอ้ย
แม่ตัวไปใส่ โอ้เนี่ยแม่บ่มามาแต่ลูก
ลูกชาย
มายามลูกดิครับนี่
ตาม ตามหามานานแล้ว
เออตามหามาโดนแล้วโอ้สุดยอด
โอ้ในที่สุดเขาก็เจอลูกชายของเขานะครับจ่ายุทธ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับโอ้เก่ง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 
Wow.
โอ้นะสวัสดีครับโอ้
สวัสดีครับเออนี่
จ่ายุทธให้ขนมไปแล้วนะครับ
แม่มันตีรถไปรับแล้ว เออใช่เหรอ
อืม
ไปไปเดี๋ยวไปตามหาแม่ก่อนนะครับ
โอ้ยลูกพัดภาค พ่อมานานนะครับ
เออหน้าเหมือนกันไหมหน้ากลมเหมือนกันนะ
เหมือนกันเลย หอมแก้มสักทีสิ
Yes.
เอาหอมแก้มสักทีสิ
หอมแก้มหอมแก้มโชว์ เอฟซีหน่อยเลยหอมแก้มไหม
โอเค หอมแก้มจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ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 
คิส
จุ๊บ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 
คิส ไม่ต้องไม่ต้อง น้องเขาจะ
จุ๊บจุ๊บแล้วเพื่อ เอฟ ซี นะอยู่นิ่งๆสิ
ไม่ต้องเอฟ ซีหรอกมึงตัวปั่นนี่
เอา เอาเร็วเอาเร็วนั่งลง
มึงก็ตัวปั่นอะไร เรียกพ่อก่อนเรียกพ่อพ่อ
เดี๋ยวก่อน พ่อ หยุด
พ่อพ่อยุทธ
พอหยุด เอ้พอหยุด เอ้หอมแก้มสิจุ๊บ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 
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่า
โอเคมา มาทีละคนมา
เออ
ขอบคุณครับก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ
พ่อเฮ้ยเรียกพ่อทุกคนมาเลยเออ
หยุด เออพอหยุด
อ่ะขอบคุณครับ
พอหยุดมาไข่ไว้เยอะเลยนะครับ
อ่านะ
อ่ะ
เฮ้ย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ โอเค
เออไป
thank you thank you
มา พอหยุด
ครับโอ้ย
เออพอหยุดชัดเจ๋วเลยเอาใหม่ดิ
พอยุด
เออ
เอ้ย ขอบคุณครับ โอเค thank you thank you อีกอีก
โอเค
เหลืออีกไหม
มา come on มาไหนหาเจ้า
มีอีกไหม
มานี่ก่อน
อ่าทีคนขอบคุณครับขอบคุณครับ
พอหยุดก่อนพอหยุด
ไม่ต้องพ่อกัน
เออพอหยุดชัดเจ๋วเลย
โอ้น่ารัก
ขอบคุณครับ
มา ใครยังไม่ได้มาโอเค
เดี๋ยว
ได้ยัง
พอหยุด
เฮ้ย
เออพอหยุดเออ
ขอบคุณครับ
โอเค
โอเค
ดีครับ
ไหนอีกคน มา
โอ้จะยุดลูกเยอะจังเลยครับ พอหยุด
โอ้
เออ
ไวยุทธ
ครัวยุด
อ่าโอเคครับขอบคุณครับ
พอหยุด โอเค
โอเคบาย
โอ้โห
อีกคนนึง วันวัน วัน มา ไอคนนี้มายัง
มายังคนนี้ ยังใช่ไหมอ่ามา
โอเคมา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  come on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 
นั่นนะมา อ๋อโอเคอ่ะพอยุด
มา
พอยุดก่อน อ๋อ โอเคโอเคสวัสดีครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เอ
เอ
อ
อโอ้ จริงเลยจ่ายุทธ
ให้
อ่ะ
โอ้ไปกลับบ้านแล้ว
หอมแก้มจ่ายุทธหน่อยนะแล้ว พ่อ
พ่อ
พูดนะ
พ่อ
พ่อ เออพ่อ
เรียกพ่อก่อน
ว้า
พ่ออ่า
หอมแก้มพ่อสักทีสิหอมแก้มแก้ม
หอมแก้มสิ
จุ๊บจุ๊บฮะจุ๊บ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 
เออจุ๊บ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 
จุ๊บจุ๊บแก้ม
จุ๊บจุ๊บอื
จุ๊บจุ๊บ
ม
นั่นนั่นนั่น
จุ๊บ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 
เนี่ย
เขาไม่รู้
เฮ้ย
เฮ้ยเนี่ย เห็นไหม
พ่ออะไร
เรียกพ่อก่อนพ่อ
พ่อ
เดี๋ยวไปได้ขนมแล้วต้น
พ่อ